สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวกล้องฟิล์ม คอมแพค นะฮะ Konica Mr 640 นะครับ ตัวนี้เป็น Compact ใช้งานง่ายมากนะครับ สภาพตัวนี้สภาพดีนะครับ Serial Number อยู่ใต้เครื่องนะครับ คือ 2286558 นะครับ นี่ฮะสภาพโดยรวม ตัวนี้ใช้ถ่านชนิดนี้นะครับ ชื่อว่า CR โทษครับ 2 CR5 นะครับ 2 CR5 นั่นเอง อันนี้แถมไปให้ 1 ก้อนนะครับ เดี๋ยวถ่านก้อนใหม่แถมให้ วิธีการใช้งานนะครับ อันดับแรกการใส่ถ่านนะครับ ก็ต้องเอาเหรียญบาทนะฮะไข ด้านล่างนี่นะ ไปที่คำว่า Open นะ นี่ด้านข้างนะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเปิดออกได้ เอาถ่านนะใส่เอาด้านที่เป็นขั้วใส่ลงไปฮะ ดูรอยบากตรงนี้รอยโค้งเนี่ยนะ ใส่เข้าไปตามด้านนี้ ด้านที่เป็นขั้วหันลงนะครับ ปิดฝา แล้วก็เอาเหรียญบาทไขกลับมาที่คำว่า close นะฮะ โอเค วิธีการเปิดใช้งานนะครับ ก็คือ ปุ่มนี้นะครับ มันจะเป็น หลาย ๆ ฟังก์ชันในปุ่มเดียว กดไปทีหนึ่ง เลข0ขึ้น แสดงว่าติดละ ถ้าเรากดไปอีกทีหนึ่งมันจะมีลูกศรขึ้นตรงคำว่า on นี่คือแฟลชเปิดแฟลช กดอีกทีคำว่า off ก็คือปิดแฟลชนะฮะ กดอีกทีไปอยู่ตรงคำนาฬิกาคือตั้งเวลาถ่าย กดอีกที เป็น จอแบบ โล่งๆหายไปเลยก็คือปิดนะฮะ นี่คือปิด เปิดก็คือกดมันจะมีเลขขึ้นเลข0ขึ้น โอเค เดี๋ยวสาธิตไปพร้อมกันใส่ฟิล์มนะครับ เวลาจะใส่ฟิล์ม เลื่อนเปิดด้านข้าง แบบนี้ ฝาเปิดออกแล้วเอาฟิล์มมานะ เอาที่เป็นจุกเนี่ยลงข้างล่างใส่ไปด้านนี้ ดึงหางฟิล์มมาทางด้านขวา ประมาณนี้นะฮะ อย่าให้ฟิล์มโก่งนะ ให้มันเรียบๆอย่างเงี้ยนะ ปิดฝา กดถ่ายทีหนึ่งแล้วมันจะขึ้นเลข1ขึ้นเลข1แสดงว่าใส่ฟิล์มถูกต้อง ถ้าเกิด กดถ่ายไปแล้วมันยังขึ้นเลข0อยู่เงี้ยแสดงว่าฟิล์มที่ใส่ไปมันอาจจะโก่งมันอาจจะอะไรเงี้ยฮะ มันอาจจะ ใส่ไม่ถูกนะฮะ มันก็ต้องเปิดฝามาใส่ใหม่ โอเค พอหลังจากเราขึ้นเลข1แล้วพร้อมถ่ายแล้วเราก็ กดถ่ายได้เลยฮะ เล็ง กดถ่าย อันเนี้ยมันจะเป็นถ้ามันเป็นตัวเลขแล้วก็เป็นหน้าจอโล่งๆเนี่ย ก็คือเป็นแฟลชแบบ auto นะฮะ แฟลช auto คือแสงไม่พอแฟลชจะติดเอง ถ้าเกิดแสงจ้าพอแฟลชจะไม่ติด แต่อันนี้เราอยู่ในห้องก็ส่วนใหญ่จะแฟลชติดนะฮะ เราสามารถเลือกปิดเปิดแฟลชได้โดยการกดปุ่มนี้ ถ้ามีลูกศรขึ้นตรงคำว่าแฟลช on เนี่ยฮะ ก็แปลว่าแฟลชจะติดตลอด ไม่ว่าจะถ่ายไปหันไปทางไหนแฟลชก็จะติดตลอด แล้วถ้าเรา กดมาที่ลูกศรตรงคำว่า flash off เนี่ยนะฮะ ก็คือ บังคับแบบปิดแฟลช ไม่ว่าจะหันไปทางด้านไหนแฟลชก็จะปิดตลอด พอเรา กดเป็นแบบรูปต่อรูปนะฮะพอเรากดปิดแฟลชแล้วเราถ่ายไปรูปหนึ่ง รูปสมมติรูปที่7เราถ้าเราจะปิดแฟลชอีกเราก็ต้องกดอีกทีหนึ่ง พอถ่ายไปปุ๊บมันจะหายไป แล้วลงมาที่รูปนาฬิกานะครับเป็นการตั้งเวลาถ่ายตัวเองนะฮะ พอเราเลื่อนมาที่รูปนาฬิกาเราก็กดถ่ายนะครับ แล้วมันจะมีไฟขึ้นตรงนี้เอากล้องตั้งเอาไว้ เดี๋ยวไฟมันจะกระพริบนะฮะ ก็เดินมาถ่ายข้างหน้ากล้องถ่ายตัวเองได้ เรียบร้อย โอเค ต่อไปเป็นการซูมนะครับซูมด้วยปุ่มนี้มันจะมีซูมจะมีแค่2ระดับคือ tele กับ wide นะฮะ อย่างที่เป็นอยู่เป็น wide อยู่พอเรากดซูมไปเนี่ย นี่ตัวนี้มันจะขึ้นมาเป็น tele นะฮะ พอกดไปอีกทีหนึ่งมันจะหดลงไปกลายเป็น wide ก็คือซูมเข้าซูมออกแค่2ระยะเท่านั้น แล้วก็ด้านหลังสามารถพิมพ์วันที่ลงบนแผ่นฟิล์มได้นะครับ อันนี้เราจะไม่ได้รีวิวก็คือลองกดนะกดโหมดกด select กด set อะไรเงี้ยฮะ สามารถพิมพ์วันที่ลงบนแผ่นฟิล์ม เดี๋ยวลองกดให้หมดดูนะฮะว่าม้วนหนึ่ง เวลาหมดแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะ ประมาณ36รูปนะฮะ กล้องตัวนี้ กันแดดกันฝนนะฮะ weatherproof เนี่ยฮะมันคือ สมมุติเราเล่นสระว่ายน้ำแล้วมือเราเปียก เรากด ปุ่มถ่ายอย่างเงี้ย พวกตามอย่างเงี้ยเขาจะซีลไว้หมดเนี่ยหน้าเลนส์อะไรเขาจะซีลทุกอย่าง ถ้าเป็นกล้องไฟฟ้าทั่วไปมือเราเปียกเรามากดน้ำอาจจะย้อยลงไปตามนี้นะฮะทำให้เครื่องช็อต อย่างตัวนี้กันแดดกันฝนก็คือสามารถเล่น แต่ไม่ใช่ว่าดำลงไปในน้ำนะฮะถ้าดำลงไปในน้ำก็เจ๊งเลยนะฮะ เล่นสงกรานต์นะฮะมือเปียกๆมาโดนอะไรเงี้ยเขากันน้ำแล้วก็กันละอองฝนเวลาถ่ายน้องที่ฝนตกอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ แต่ไม่ใช่ว่าโดนน้ำเต็มๆนะฮะไม่ถึงกับดำน้ำลงไป เดี๋ยวกดให้ดูนะ25แล้ว อันนี้จะ เวลามันต้องเปิดแฟลชไปด้วยนะมันอยู่ในห้องมันต้องเลยต้องเปิดแฟลชนะ มันก็จะช้าหน่อยเพราะว่าเขาจะมีการวัดแสงจากหน้าเลนส์ก่อน อันนี้เปิดแฟลชถ้าเปิดแฟลชทุกรูปแบบนี้ก็จะเปลืองถ่านหน่อยนะฮะ ถ่านก้อนหนึ่งโดยทั่วไปเขาก็ประมาณกันว่าถ่ายได้ประมาณ20กว่ารูปให้20กว่าม้วนฮะ แต่ถ้าเราเปิดแฟลชเยอะๆก็อาจจะไม่ถึงอาจจะ10กว่าม้วนอะไรเงี้ยฮะ และแต่ละคนใช้ไม่เท่ากันฮะ35แล้ว หมดแล้ว นะฮะพอครบ36บางคนก็37นะฮะหรือบางคนก็35อะไรเงี้ย ครบแล้วมันจะกรอกลับของมันเอง ไม่ต้องทำอะไร รอจนกว่าเสียงจะดับไปเลขศูนย์กระพริบแบบนี้นะฮะเปิดฝาได้ เห็นไหมฮะ ฟิล์มจะถูกกอกลับเข้าไปอยู่ในกักแบบนี้เอาไปล้างที่ร้านได้ ถ้ายังไม่ได้กอแบบนี้ห้ามเปิดฝาโดยเด็ดขาดนะฮะเวลาเราจะใช้เสร็จต้องปิดให้เลขศูนย์มันหายไปนะฮะ เปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเนี่ยเลขศูนย์หายไป โอเคใช้ง่ายครับตัวนี้ขอบคุณครับ